สู่ทิศใต้จากทิศตะวันออกสู่ทิศตะวันตก ข้าพเจ้าขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ฟู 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 ออกตรง อยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนมอดมวย หมดสิ้นสกุลไทย ไฟ ไฟ ไฟลุกนั้นกล้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุข หมดเรื่องทุกข์นับความสำราญ เธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟ ไฟมันลุกจะมีความร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟ ไฟจะลุกอาจจะร้อนเพียงไร สุขหรือไทยร่วมวงเฮฮา สุขหรือไทยร่วมวงเฮฮา โอ้เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟลุกนั้นกล้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุข หมดเรื่องทุกข์นับความสำราญ เธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟ ไฟมันลุกจะมีความร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟ ไฟจะลุกจะร้อนเพียงไร สุขหรือไทยร่วมวงเฮฮา สุขหรือไทยร่วมวงเฮฮา โอ้เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟลุกนั้นกล้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุข หมดเรื่องทุกข์นับความสำราญ เธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟ ตบมือหนึ่งครั้ง ไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ด้วยภักดี ลูกเสืออำพึงนึกพระคุณ เชิดบูชาปฏิญาณรักกัน ชาติศักดิ์ศรีมาเถิดลูกเสือสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง เราลูกเสือ
โอ้ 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 นั่นแหละครับ
ลาแรกผ่านไปลากิจโดยครูอ้อม
ครับ ผมลากิจครับ
ลาที่สองเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
ครับผม
ครูอ้อม
จะอีกแล้ว
อีกสักลาหนึ่งเถอะ
ลาหนึ่ง
ครับ
ลาแรกลากิจ ทีนี้ผมลากิจแล้ว ต่อไปผมลาป่วยแล้วกัน
ครับ ครับ
สัก2 เดือนนะ
โอ้โห พอดีจน
อ่ะ ลานี้ก็เหมือนเดิมนะครับ โอ้ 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 ครับ
เมื่อกี้ก่อนที่คุณจะโห่
ทำไมครับ
คุณให้สินบนด้วยใช่ไหม
ให้ผมยังไม่ตาย
แบบลาตายนะ
ครับ
โอ้
อาจารย์ก็ฉันไม่น่าเลย
มิดอย่าเบ็ด กองยาว ยาวแล้วไทยพวงมาลัยสนุกสำราญขอเชิญหมู่บริการสนุกสนานนักหนามาเถิดพี่น้องมาร่วมกันร้องบรรเลงสดชื่นเครื่องเพลงลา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  สดชื่นเครื่องเพลงต้องโหบรรเลงสักสามลา ลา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  แห่เอ่ยมาลัยแห่รอบกองไฟเป็นขวามือเอาแห่เอ่ยมาลัยแห่รอบกองไฟเป็นขวามือเบาเถิดถึงกองยาวสนุกเกลียวกราวนักหนามาเถิดพี่น้องมาร่วมกันร้องบรรเลงสดชื่นเครื่องเพลงลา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  สดชื่นเครื่องเพลงต้องโหบรรเลงสักสามลา ลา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 อะไรพวกงามมาพยายามทำกัน อะไรพวกงามมาพยายามทำกัน ออกมาแม่งามขออภัยท่านประธานที่มันไม่งามเพราะไม่มีเวลาเพราะไม่มีเวลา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  เพราะไม่มีเวลาถ้ามีเวลาจะทำให้งามลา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  แห่เอ่ยมาลายแห่รอบกองไฟสามรอบพอดีแห่เอ่ยมาลายแห่รอบกองไฟสามรอบพอดีคนไหนที่มีพวงมาลัยให้ออกมามีพุ่มดอกไม้เอาไว้บรรยายรายการมอบให้กับท่านประธานลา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  มอบให้กับท่านประธานดำเนินรายการให้เฮฮา ลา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  ใครมีลูก ใครมีลูกสาว เอาว่าเอาเว้ย ตา หุย ฮา ฮิว กลับเข้าที่ครับ และจัดแจงส่งมาลัยเชิญไปให้ประธานจัดแจงส่งพุ่มฉลากเชิญไปให้ประธานพวกหมู่บริการสำราญใจเอ่ยเอ่ยโอ ละนาโอละนา
อ๋อแล้วเขาหายไปไหนกันหมดอ่ะ
ครับ
มาชื่อครับชื่อ
ใครรักใครของใครใครรักใครของใครไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครรักใครก็ออกมาลำใครรักใครก็ออกมาลำเธอลำช่างน่าดูทั้งที่ดูรักในคนก่อนจะให้ทำอะไรคำพูดจาเดี๋ยวจะว่าไม่อายหวานไปลงความคมแน่นอนถึงจะนอนทำไมความอายรักรักฉันหน่อยได้ไหม รักรักฉันหน่อยได้ไหมอุ้ยไม่ได้หวานใจเธอมีอุ้ยไม่ได้หวานใจเธอมีใกล้เข้าไปอีกนิด ชิดเข้าไปอีกหน่อยสว่างน้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำรูปหล่อก็เชิญมาเล่นเนื้อเย็นก็เชิญมาลำมองมาในตาหวานฉ่ำมองมาในตาหวานฉ่ำมาลำกับพี่เออตามองตาสายตา มองไปรู้สึกเสียวซ่าหัวใจจะให้รักก็ไม่รักจะให้หลงรักก็ไม่รักเจ้าของเธอไม่ได้ เธอจะงามวิไล เธอจะงามวิไลมองดอกไม้ที่เธอถือมามองดอกไม้ที่เธอถือมา มามาร้องเพลงลำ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 เพลงมานะสนุกสนุกนะนะนะ ยา อารมณ์พี่ชอบลำสนุกสนานสมสู่พี่น้องอยู่ห่างก็ส่งความรักทุกคนสมัครสามัคคีลำวงวันนี้ดูที่ลืมลงเพลงช้าเพลงช้าเพลงช้าเพลงใจดูใจลืมทองชิดโตมาเป็นสุขเออ
อ่ะ
ใครของใครนะครับไปส่งท่านถึงที่ด้วย
ถูกต้อง โค้งอาจารย์จากตรงไหนส่งท่านอาจารย์ถึงที่ด้วย
เดินวนหลายรอบเดี๋ยวท่านจะงง
ครับ
หาทางกลับไม่เจอ
ครับผม
ทำความเคารพท่านด้วยนะครับ
ครับ
โอ้วันนี้คนเยอะแยะเลย ขอเชิญชมการแสดงของพี่น้อง